นี่ครับน้ำกำลังจะลงมาแล้วเนี่ย ครับ โอ้โห โอ้ยระวังขอนไม้เลย
ครับน้ำที่นี่ก็ ในรอบ ร้อยกว่าปี ตามที่เป็นบอกมา เยอะที่สุดในรอบ ร้อยกว่าปี ครับดูน้ำครับ เชี่ยวแรง
เออ เออ มาละ
นะก็มีชาวบ้านเตือนเตือนผมไว้ว่าอย่าเข้ามาลึก เพราะน้ำกำลังเชี่ยวแรง นะอาจจะได้รับอันตรายใด นะเมื่อสักครู่ก่อนที่น้ำจะมาถึงก็มีกระสอบทรายกันอยู่ สูงประมาณเอว แต่ตอนที่มาตั้งเมื่อกี้นี่บ่มีแล้ว <laughs> นะกระสอบทรายหายไปแล้ว สงสัยจะมิดอยู่ใต้น้ำ นี่ก็อีกทีหนึ่งบ้านหลังนี้ก็ท่วมหนัก
แล้วว่าจะข้ามไปช่วยก็ช่วยไม่ได้เลยข้ามไปไม่ได้ น้ำเต็มหมดเลย โอ้ยมาแรงมากๆเลย
ครับนี่ก็เป็นถนนสายรอง ถนนสายรองนี่ก็ได้รับผลกระทบหนัก นี่คือหมู่บ้านใหม่ หมู่หก ในอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
นี่คือน้ำ อันนี้คือบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ครับที่นี่ก็อีกจุดหนึ่ง ที่นี่ก็เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้าน พอดีผมมาสำรวจก็มาหัน ผู้ใหญ่บ้านท่านกำลังเดินสำรวจบ้านอยู่ ก็เลยลงมาดู สำรวจเปิ่นดูว่าความเสียหายขนาดไหน นี่น้ำกำลังจะเริ่มมานะ น้ำกำลังเริ่มจะมานะครับนะครับมี พระอยู่รูปหนึ่งท่านจะเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ต้องมาติดอยู่ที่นี่ อ่าครับนี่ที่ผมซูมเข้าไปนี่ก็ จะเข้าไปก็บ่ได้แล้วเพราะน้ำเกือบจะถึงคอแล้ว เพราะมันไหลลงมาแรงมากๆเลย นะไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลย ครับนี่ก็คือพระท่านนี่ก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง <laughs> ก็มาติดอยู่นี่เลย นะ ต้องรอก่อน นี่ก็อีกจุดหนึ่ง
เออ โอ้ขึ้นเร็วจริงๆเลย
นี่ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยเพราะเป็นต้นน้ำออกมาเลยตรงนี้ มีทั้งขยะ ไหลผ่านมา ก็ไหลลงมาถนนใหญ่
แรงมากๆข้ามไปฝั่งนี้ก็ไม่ได้น้ำเชี่ยว ไหลแรง นะครับดูบ้านครับดูบ้าน นี่ผมเดินเข้ามาอยู่ลึกเลยนะเนี่ย เนี่ยจะข้ามไปอีกก็ข้ามไม่ได้แล้ว
ครับที่แรกว่าตั้งใจว่าจะเดินไปถ่ายที่ต้นต้นน้ำที่ออกมา แต่ก็บ่สามารถจะพาน้ำไปได้เลย <laughs> นะ ต้องขออภัยตัวเนาะ
โอ้โห
บ่กล้าเสี่ยงแล้วบ่กล้าเสี่ยงแล้ว
ไปไม่ได้แล้วกัน ไปไม่ได้ละ แห้ง น่าจะ เออ หนักอะ แต่ดีมันมากลางวันนะ อีกแค่น้อยละถ้ามากลางคืนละ
ก็นี่ก็คือเจ้าของบ้าน
โอ้โห
ก็ได้คุยกัน เพิ่นก็บอกว่า ปีนี้ รุนแรงที่สุดเลย ความเสียหายยังบ่ประเมินได้เพราะว่าน้ำกำลังจะมาอยู่ นี่คือฤทธิ์ของ ซินลากูนะครับ โอ้โหเอาหอบน้ำมาจากเวียดนามนะมาขวางประเทศไทยนี่ <laughs> ทำให้ความเดือดร้อน
ครับรถก็ข้ามไปไม่ได้นะครับติด
นี่ครับ
ติดหมดเลย ไปไหนไม่ได้ผมก็ติดอยู่ฝั่งนี้ผมไปข้ามไปฝั่งโน้นไม่ได้แล้ว <laughs> เออ นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดูหลายๆที่เลย
นี่คนละฝั่งก็มองหน้ากันบ่ได้เนาะ บ่สามารถที่จะข้ามไปหากันได้เลย นี่ก็คือถนนสายหลักถนนใหญ่ นะ
นี่คือถนนสายหลัก
น้ำอาจจะบ่ลึกนะบ่ลึกแต่แต่ก็ว่ามันแห้งมากๆเลยมันไหลแห้งมากๆเลย
<laughs> อ่า มันทะลักออกมาหนักได้นะเนาะ ออกมาหนักขนาดนะ นี่ยังดีได้สายมาใส่ได้ทันนี่
นี่ก็เดินสำรวจมา ตลอดทางตลอดเส้นทางเลย ฝนก็ตกปรอยๆอยู่เลย
รถจะมาได้ก็
ครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็ลึกก็เพียงแค่หัวเข่าแต่ว่า น้ำมันไหลแรงมากๆเลย
นะต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> โอ้ย จะไปได้ไหมเนี่ยโอ้โห น้ำมันแรงมากๆเลย
ครับนี่ก็คืออีกซอยหนึ่งนี่ที่น้ำไหลลงมา น้ำไหลหลากในเขตเทศบาลตำบลบ้านใหม่
อือหือรถรถ รถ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 
ครับในซอยแห่งนี้ก็ ยังมี ผู้คนติดอยู่นะครับติดอยู่ข้างในเลย อยู่ข้างในเนี่ยติดอยู่ข้างในอยู่ ก็ยังไม่สามารถที่จะออกมาได้ อันนี้ รถคันนี้ก็ ผ่านมาได้แต่ก็คงจะ ไปจอดอยู่ข้างบนนี่แหละ ก็จะข้ามไปฝั่งพุ่นมาข้ามมาได้แน่นอนแล้ว ต้องไปจอดอยู่ข้างบนแน่นอน
น้ำมันแรงมากเลย
เอาอีละ ว่าไปใช้สวนนะต้นซับอ่ะ ไปแต่ไปเข้าลูก
เข้าไปบ่ได้ เออ
ครับ ที่นี่ก็คืออีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็คืออีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านแม่เลียบ นี่เป็นถนน ที่ข้ามไป บ้านแม่เลียบ ตอนนี้ก็ถนนก็ เป็นน้ำไปแล้ว ตอนที่ผมมาถ่ายทำนี่ก็คือน้ำลงลดลงแล้ว นะ ถ้ามาอันก็ผมมาสามารถที่จะเดินเข้าไปถ่ายทำได้ นะครับ นี่ด้านซ้ายมือนี่ ด้านซ้ายมือนี่เป็นทุ่งนานะ เป็นทะเลสาบไปเลยนะ เป็นทุ่งนา ครับ ทีเดียวก็ทางขวามือเหมือนกัน ทางขวามือนี่ก็เป็นทุ่งนาเหมือนกัน แต่จะได้รับความเสียหายขนาดไหนนี่ก็ต้องยังประเมินบ่ได้ เพราะตอนนี้กำลังปลูกข้าวอยู่ นี่ผมก็เดินเข้ามาเนี่ย เนี่ยใกล้จะถึงสะพาน ข้ามไปฝั่ง บ้านแม่เลียบแล้ว ครับที่วัดพระเกิด นะฟังเสียงน้ำก็แล้วกันเนาะ <laughs> ดูดิเป็นทะเลไปเลย นะนี่คือทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ทุ่งนา ก็พอดีน้ำลดลงก็มีชาวบ้านช่วยกันเอาขยะเศษขยะออกจากสะพาน ถ้าบ่เช่นนั้นก็จะ พังเลยนะสะพาน ต้องช่วยกัน ถ้าสะพานพังก็ตัดขาดกันไปเลย ระหว่างฝั่ง บ้านแม่เลียบ กับฝั่งตำบลตุงหัว นะ ก็สามารถที่จะสัญจรกันไปได้เลย ฉะนั้นก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันเอาขยะออก นี่คือน้ำลดลงแล้ว นี่ครับ นี่คือท้องน้ำของแม่น้ำวัง ครับ หลังจากเข้าสู่ภาวะปกติแล้วที่ผมได้บอกไปเมื่อสัก ตอนต้นนั่นก็บอกว่าเนี่ยด้านซ้ายมือขวามือเนี่ยจะเป็นท้องนานะครับจะเป็นทุ่งนาเลย เนี่ยเป็นทุ่งนานะของบ้านแม่เรียบ ทางเข้าวัดพระเกิด ที่เมื่อวานนี่ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมหนักเนี่ยครับ เนี่ย นี่คือเป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลยเนี่ยเมื่อวานดูเป็นเป็นน้ำไปหมดเลย ครับอันนี้ก็ถือว่า ยังดีนะครับ ได้รับความเสียหายน้อยนิด แต่ทุ่งนาบางแห่งบางบางจุดเนี่ยก็เป็นทรายนะครับเพราะน้ำพัดเอาทรายเข้ามาในกลางทุ่งนาเลย เนี่ยหลังจากน้ำลดลงแล้วเนาะสะพานที่หันตะวานั่นก็คือ เป็นในสภาพแบบนี้ อ่ะท่านดูเอาก็แล้วกัน นี่ครับคือบนผมไปถ่ายอยู่บนสะพานตอนน้ำลดลงแล้ว เมื่อวานตอนนี้ก็เป็นทะเลหมดเลย <laughs> ครับนี่ก็คือวัดพระเกิดอ่าท่านอาจจะได้เคยได้ยินชื่อวัดพระเกิด เจดีย์ที่ถูก อ่าแผ่นดินไหวเมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ ยอดเจดีย์ก็ได้รับความเสียหาย นี่แหละ ครับนี่คือวัดพระเกิด ครับนี่ก็คือวัด บ้านทับปะเซา กับหมู่หนึ่งตำบลวังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ได้รับ ผลกระทบจาก พายุ ซินลากู ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยหันเลยน้ำค้นขึ้นถึง วิหาร นี่ครับดูสภาพน้ำนี่ครับ มาถึงวิหารเลยบ่เคยมีประวัติศาสตร์ ในวัดบรรทับประเซา นี่ก็มี ศรัทธาญาติโยม มาสำรวจความเสียหาย อันนี้น้ำ เริ่มจะลดลงแล้ว เริ่มทำความสะอาดกันแล้ว นี่ครับผมจะเดินไปเรื่อยๆไปถึงที่ จุดใหญ่ๆที่น้ำท่วมหนักๆ ก็มีการเตือนกันตลอดเวลาว่าระมัดระวังกัน เพราะว่าแต่ละที่แต่ละ ท้องที่ มันบ่เท่ากันนะมันบ่เรียบต่อกันคือว่ามันอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่ออาจจะตกหลุมตกบ่อได้ เพราะมันเป็นน้ำมองบ่เห็น และอีกอย่างหนึ่งเทวาก็ยังบ่เคยได้เข้ามาเลย นี่ครับคือเป็นทะเลไปเลย นี่ศาลาหลังนี้ก็เพิ่งจะ ทำบุญฉลองไป ยังบ่ถึงปีเลยเนาะ ประมาณสัก สี่ห้าเดือนเนี่ยก็ นะก็ต้องมาเจอ น้ำท่วมครั้งนี้ ครับ โน่นนะที่เห็นอยู่โน่นแหละ อ่านั่นก็คือที่เก็บ สิ่งของต่างๆของชุมชนบรรทับปะเซา ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าความเสียหายจะเป็นจะใดเนาะ ที่ด้านขวามือครับที่ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นที่เก็บสิ่งของ อ่านี่ก็คือห้องน้ำนะครับสร้างมาพร้อมกับ ศาลาหลังนี้แหละ ครับที่เห็นว่างๆอยู่ไกลๆนั่นคือทุ่งนาทั้งนั้นเลย ครับในเฉพาะในเขตภาคเหนือนี่จะทำไร่ทำนากันนัก ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดีก็ต้องทำนากัน ปลูกข้าวกำลังจะขึ้น ประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซน ก็ต้องมาเจอน้ำท่วม <laughs>
ดูหมูสองตัว
ดูไปเรื่อยๆนะ นี่คือท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือทุ่งนานั่นแหละ จะกลายเป็น หนองคลองบึงไปเลย ที่เห็นไกลๆริ้วๆนั่นก็คือ ทุ่งนาเหมือนกัน ที่มีหมูสองตัวติดอยู่ ที่คุณฝันดีฝันเด่นก็ได้มาช่วยชีวิตไป ในทีมงานของคุณฝันดีฝันเด่นแล้วก็ ของ พี่น้องชาวอำเภอวังเหนือตัว ครับ เนี่ยมาชมบรรยากาศ ลานวัด บ้านทับปะเซา นะ ก็เหมือนที่ผมบอกแล้วเนาะ <laughs> พายุ อ่าซินลากูเนาะเปิ่นหอบน้ำมาจาก เวียดนามเนาะเอามาทิ้งในประเทศไทย เออมาท่วมในประเทศไทยเนี่ย <laughs> นะ มาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อของหนุ่มเทวาตัวนะสื่อวัฒนธรรมภาคเหนือตอนบน ที่มีคลิปดีๆนี่ก็จะเอามาลงให้ แฟนๆ ได้ดูได้ชมกัน ครับก็นี่ก็หลังจาก น้ำลดลงแล้วเนาะใน วัดบ้านทับปะเซา เนี่ยตีตะวาที่หันนี่ก็คือที่น้ำไหลโจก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 นะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะทำความสะอาดแล้ว อ่าตอนนี้มาดูความเสียหาย เกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหน นี่คือท้องน้ำเมื่อวาน ครับที่เห็นเมื่อวานเนี่ย ในที่ผมบอกเป็นท้องนาท้องนาคือท้องนาครับ นะครับก็ถือว่าได้รับความเสียหายจัดหนักเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทราย น้ำพัดเอาทรายเข้ามาเกิงทุ่งเลยนะท้องนาเลย นะได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยเหมือนกัน ธรรมดา ใน นี่จะเป็นท้องนาทั้งนั้นเลยนะปลูกเขาหมดแล้ว ครับมาดูบรรยากาศ ตอนน้ำลดลงแล้ว ครับนี่คือความเสียหาย ผลจากการ น้ำท่วมเมื่อวาน นะครับ แล้วก็จะต้องมาปรับปรุงให้มันหนักอยู่ ต่อไปคงจะปลูกอย่างสร้างก่อสร้างอย่างบ่ได้แล้วเนาะตอนนี้ เพราะว่ามันขวางทางน้ำเนี่ยถ้าเจอก็เจอแบบนี้แล้ว <laughs> นี่ได้ความเสียหายแต่เมื่อวานนะว่าละ เออนี่ได้ความเสียหายนะครับ อ่ะอย่าลืมนะจะได้ก็ติดตาม อ่า อี พี สอง เนาะอันนั้นจะเป็นน้ำท่วมของ ในเขตเทศบาลตำบลบ้านใหม่เดี๋ยวผมจะเอามาลง ต่อจากคลิปนี้แหละนะครับ จะได้ก็เจอกันติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเนอะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ